และนี่ก็คือพระเอกประจำทีมงานของเรานะครับผมซึ่งเมื่อวานพ่ายแพ้ยังลาบข้าวครับเมื่อวานนายพลาดเลย โอ้เมื่อนี้เพิ่นมาในหมาดใหม่เด้ครับพี่น้องพกความมั่นใจมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
พุ่นน่ะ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 
ยังวะ
โคบลง
นี่นี่
ฮะมดแดง
แม่มันบ่
โอ้สุกๆเลยเสียบัดนี้ จับไปแม่
สายน้ำโขงกันฝั่งไทยลาวทอดยาวเป็นสาย แม่โขงจะไหลหลังคอยหล่อเลี้ยงสองฝั่งเปรียบเสมือนดวงใจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับอุ้มลี่อภินันท์นะครับผมหลังจากที่เฮา เจอความพ่ายแพ้เมื่อวานนะครับผมแย่ไข่มดแดงแถวโรงงานแล้วก็แล้วออกไปป่าแล้วก็แล้วเอาเมื่อนี้พอดีนะครับผมถือโอกาสมาใส่ปุ๋ย อ่าใส่ปุ๋ยบักพร้าวใส่ปุ๋ยต้นกระท่อมนะครับผมอยู่หน้าอยู่โคกหนองนานะครับบ้านดอนขมนะครับ อำเภอท่าบ่อเฮาคือเก่านะครับผมพี่น้องนะครับถือโอกาสมา เมื่อนี้ว่าสิมาแก้มือว่าสันพี่น้องครับ ฮะฮอดมองแล้วตอนนี้ฝนกำลังตกดินครับ นั่งหลบฝนซะนี่พี่น้องครับ หน้าอาสีดำสีแหล่นิดหน่อยครับผม เดี๋ยวก็ไปล้างหน้าโดยสบู่โอโซนนะครับผมพ่นแล้วโฆษณาเป็นในตัวครับ ตากแดด แดดอบเอานะครับผมมื้อนี้อ่ะนะครับทีมงานของเราวันนี้นะครับผมเสียเบิร์ด
ครับผม
รายงานตัวครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
สวัสดีวันอมิตาพุทธ เนี่ยเอกลักษณ์ของเสียเบิร์ดนะครับผมก็จะมีเสียงหัวเราะรากยาวๆนะครับ แก้ว
เพิ่งมาเอาได้
และนี่ก็คือพระเอกประจำทีมงานของเรานะครับผมซึ่งเมื่อวานพ่ายแพ้ยังลาบข้าวครับ เดี๋ยวตั้งสายยาให้ไหมอ่า ช่างเสงผู้ in love อินในความรักครับผมรักเบิดเมื่อวานนี่เห็นยังขวางหน้าอะไร เอามือนี่มาแก้มือเป็นจังไดมือนี่ บ่ยอมแพ้แม่นบ่
บ่ยอมแพ้ครับ
มือนี่สิ
เมื่อนี้เริ่ม มาใหม่แก่โตใหม่ครับตอนนี้ครับมารูปแบบใหม่
มารูปแบบไหม โอ้ เอาคักกันบ่มือนี่
เอาคักเอาของแท้เลยครับบัดนี้
โอ้เอาของแท้กันบ่
พ่อแล้วครับพ่อมองมันไข่แล้วครับ
แม่นบ่เนาะ
ครับ
อืมมันตัวอีกบ่เนาะ
เออบ่ตัวครับ ของแท้เลยมื้อนี้
เมื่อวานมีแต่ความคุยเด้พี่น้องโอ้ยซ้ำสิเอานี่บ่เสียอุ้มซ้ำสิเอานี่บ่เพิ่นว่า แง่สองเทื่อก็ได้ สองสาม โลเพิ่นว่า เมื่อวานมันคุยได้ว่า โอ้เมื่อวานนี่ว่าเป็น สองสาม โลเลยพี่น้องเมื่อวานนี่วังห้าโลถึงสิบโลได้ครับการเดินทางนะครับ แต่ว่าไข่มดแดงนี่ย่อมนึงแล้วทิมแล้วบ่ให้ไก่กินแล้ว
ทิมแล้วให้ไก่กินแล้วครับ โอ้ดีเลี้ยงไก่ตี
ครับผมตอนนี้กำลังเฮ็ดอุปกรณ์นะครับ เฮ็ดอาวุธเพิ่นอยู่ ฝนก็กำลังตกลิ้นครับผมพี่น้องบรรยากาศดีนะครับ เอา ทำอุปกรณ์ครับตอนนี้
อุปกรณ์
บรรยากาศกำลังดีครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหน้าปัง
โอ้ยมีดกับว่าเขา
อืม คือบ่ล่ะเสียเบิด โอ้หมดก็ ขนาดท่านอย่างเงี้ยได้หมดไตเต็มขาเขาแล้ว คือบ่เยอะนี่
คือคือ
คือหยัง
อยู่มันอยู่ตรงกลาง
คือจังสิหลุดนี่แหละ
เดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อมันก็ <laughs> มันก็ไปอีกที่
<laughs> แม่นอยู่บ่เยอะนี่
เอ๊ะ ไปจังใด
ไปคนละทาง
มาดูสร้างเสียง
มันสั่นโพดมันสั่นโพด
อืม
สันโทษบ่เอาโอ้จะไปหาเสียกินได้เนาะ แต่ก็บ่ว่างไว้ยังเทิงเนี่ยเออ เอามัดบัดนี้
เด้อเด้อฝนตกแล้วเด้อ
คนมาบัดนี้
สั่นไปที่ เอาสั่นกันยังไงตามสั่น
หวดก็หวดขาดแล้วว่าอยากได้หวดขาดเขาก็เอามาส่วนตัว ขาดก็ขาดก้นเหมือนนี่นี่
ปวด <laughs> ระยะขาเนาะเจ้ากันโอ้ย จะยืนคอยเด้อ
โอ้ฝนตกแล้วพี่น้องครับ
ไข่มดแดงสิลอยน้ำบัดนี้
เอาละครับ ทำการปีนแล้วครับ เอาแถบมันบ่
แพ้แล้วครับ
อย่าสั่นนงม่วงแล้วลงเลยล่ะ อันนี้อยู่หน้าผมนะพี่น้อง
มาเลยมาเลยกินมาเบิด
บ่ได้มาลักเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่ได้มาลักครับ แต่มาลอย <laughs> บ่ได้มาลักแต่มาลอยครับวันนี้
ช่างเสงผู้ in love อินในความรัก
ละ
ไม่จังได
เบิด
คือว่าเอาแท้คือเม็ด เอ้อ
กูนี่หลายบ่
อืมบ่มี
ฮะ
บ่มี โอ้ยเสียงมีอยู่มีอยู่
ฮะ
นี่บ่
ตึงบ่
ตึงมาตึงมาใส่เบิ่งดูเอาใส่มือเบิ่งดู
มีอยู่มีอยู่
เออได้อยู่พอได้อยู่ใครก็หมู่บ้านหลายเติบ
ใช่บ่
เออ
เอาขู่เขามันเด้อครับเด้อมันสิลอยน้ำครับ ขู่ไข่มดแดงลอยน้ำนะครับเด้อ
เอาแทนวะ
เอาแท้ครับมึงนี่ โอ้ของแท้ออกเมื่อเลยบัดนี้น้องของ โอ้ ใครตึงอะไรได้เสียอุ้ม หัน
มีอยู่มีอยู่
บ่เถาเอาเอาดิ
เงินบ่
อืม
เนี่ยคือแล้วมื้อนี้ส่งส่งมาคือได้บัดที่นี่
เอาบัดนี้เจ้าคือพันอันนี้กันทั้งทีบัดนี้
เข้าไปมันพันแบบนี้นะ
เออเอออันเดียว
โอ้ส่งมาดีเด้มื้อนี้
มึงจับยกดูเสียเบิดยกอันนั้นดู
บ่มีแต่สิงคโปร์เนาะ
ฮะ
มีแต่แป้งสิงคโปร์
อืม จะไปซื้อแม่เสีย ไปซื้อไปแม่เสียมอเตอร์ไซค์แม่เสีย
ก็สิแย่เบิดก่อนข่อยบ่ล่ะ
ฮะ
หรือ เจ้าไปซื้อมาแต่ตลาดแล้วแม่นบ่โอ้ โทษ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  ของแท้อยู่ตัวนี้
ตัวนี้แม่นแย่มือหน้าหั่งเลยเอาตัวนั้นมาไปหาตัว
แก้วแก้วแก้ว
ทั้งคุณและทั้งพี่
ไปพี่ก่อนไปเอาหั่งเลยก่อน
ไปห้างต่อไปครับ มาแล้วครับไปแล้ว <laughs> ว่านายพรานเว้ย โอ้เมื่อนี้เพิ่นมาในมาดใหม่เด้ครับพี่น้องพกความมั่นใจมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น อ๋อ นี่น้ำเพิ่นเอาเอาเข้าหน้านะครับ เพิ่นเฮ็ดหน้าปัง น้ำมีตลอดครับผมสายนี่
สายนี่น้ำดีแล้วครับ
น้ำดีน้ำดี
น้ำดี บัวไป
แม่งเสียเบิด
หมดแรง
เอาย่องแล้วเนาะ
กำนี่ก็ว่ากัดข่อยมันสิฟอกอันนั้นวะนี่
เคาะ โอ้ซิกแพค
วันแพ็ก
มาเบิดเอามา
เอาต้องขึ้นดีๆก่อน ที่เป็นตะตกที่หัวเจ้าแท้
โอ้ เด็กก่อยได้นี่พี่น้อง มันไปซื้อตลาดมาใส่ไว้บ่บุ ทำท่าเฮาเผลอแล้วโยนใส่หวดปั๊บบ่จัก มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออบ่มีมีแต่มดแดงมดแดงเต็มเลย
โอเค
เออบ่มีบ่มีเสียงบ่มี
แต่แม่
นี่เป็นแม่
อืม โอ้เต็มเลย
จะได้ไปเอาเวียนเอาห้างหันแล้ว
เริ่มบ่เริ่มบ่เชื่อใจเซียนล่ะพี่น้อง
เอาหับด้วยเสียเบิด
นั่นในห้างนึงนั่นน่ะ
ไหน
นั่นนี่
ไหน
โอ้เพียเพียลงมาข้างล่างก็ได้ลงมา
ลงลงเสียเบิดหับดู
โอ้
มันสูงหนักว่ะ
นักไม่สาวนะ
ฮะ
นี่แต่แม่โอ้มีอยู่มี มีอยู่มีอยู่
โอ้เต็มเลยเสียงเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ โห
เสียงออกขวาจังหน่อยออกขวาจังหน่อย
มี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 
เฮียลงพื้น
โอ้จะมาจะมาจะ โอ้เออเออเออกัดแล้วกัดแล้วกัดเขาแล้ว
ตึงอยู่ใครตึงอยู่ อู้
เงียบัดล่ะ อืมยังคืออืออือใช่จังนี่
หมดแล้วกัดครับ <laughs> ถั่วโตแล้วครับ
เกาเกาบ่ได้เด้ได้แต่เขย่า
ปกติสิพาเมียมานำบ่เมียสิปัดให้แม่นบ่
ครับ
อืม
เงียบไปอยู่
ปกติเมียปัดให้ครับ
เมียคนใดล่ะ
เมียคนเดียวครับ
<laughs> ธรรมดาเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดประวัติจักคลิปหนึ่งอยู่ <laughs> ถ้าเกิดก่อนขุนแผนนี่ย่านได้ห้อยเหรียญเล่าอยู่เด้อ เหรียญ
รู้เนี่ย
เหรียญขุนเสงพุ่นเด้อ
ได้อยู่ ก่อน
อืมตึงอยู่ดอก
ตึงตึงตึง
อืมเกือบบ่เงี้ยเนาะ
ไปทางลองมึงมา
ใช่บ่
ไปอีกแล้วบ่ ไปก็ไป
ขับไปบุงหัน
ไปก็ไป
พุ่นน่ะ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 ยกโคบลง
ยังวะ นี่นะยัง
ฮะมดแดง
แม่มันบ่
ใครมันก็มีใครมันก็มี
ไอ้ตึงบ่ล่ะ
ตึงอยู่
ตึงบ่
แม่น เจ้าเจ้าใครตึงหรือใครย่าน
ว่านี่เนาะมานำกันเนาะว่านี่เนาะ มันเว้าเนี่ยมันคือขึ้นฮอดเมียแล้วฝนตกลิ้นเนาะ อู้ตึงตึงตึง
แล้วเบิดแล้ว นึกว่าเบิดบ่
เว้าเรื่องคิดฮอดเมียแล้วใครตึงขึ้นมาเลยบ่
เออเอ้ยไข่ตึงเลย ปวดหู
อาหารตามฤดูกาลครับพี่น้องครับ
โอ้คนไหนเฮียบอกไร โอ้คนไหนเสียง
ขึ้นกกโพกกว่า
ใจเย็น โอ้ใจเย็นหังเนี่ย ต้องรีบรอดเด้อพระเจ้าจอด
พระเจ้าจอด
พระเจ้าจอด
พระเจ้าจอดคือใคร
ฝุ่นโอ้ยฝุ่นละบัดบัดที่ได้กิน โอ้นั่งมามานั่งเก็บเอาแน่เสเบิร์ด
นี่ตกที่หัวข่อยแล้ว
<laughs> มานั่งเก็บเอาแน่ โอ้ยสิได้มันครับเพื่อสิได้ครับ เพื่อเมื่อนี่เป็นสมเมิด ของผมก็ได้ <laughs> มือได้เป็นสมครับบ่แม่นแนวอื่นครับ ออกมาเสเบิร์ด เก็บใส่ให้แน่ครับ ของแท้แน่นอนเลยพุ่น
พูดแต่แม่มัน
โอ้ยพุ่นมันลงข่างเสีย
ว่า
ไอ้เสียงเห็นบ่
อืม เริ่มตึงแล้วนี่
อืม
ห้าง โอ้ยหลายห้างเนาะ
ยังหลายอยู่บ่
ยังหลายอยู่ครับ
อืม
เสร็จแล้วทำมันไงไข่มดแดงมันแบบนี้ตัว
อืม โอ้คือแล้วคือแล้วคือแล้ววันที่นี่เอาแท้ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปอีกแล้วครับ อืม
เออเออ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้เห็ดไม้ใส่กระตาให้ไหมนี่
โอ้
โอ้
โอ้ยเหี่ย
โอ้
เสียหมด
<laughs> เงี้ยเบิ่นล่ะมึงจะได้พี่น้องโลนลงมา หุ่น
โอ้
เสียดายกระตากับกระตาห่างโอ
ตาตาห่างโอ้บ่
้
โอ้ยเหี่ยเบิดเลยเสียงเลย
ได้ดอกนี่ ฮะ
มาเก็บออก
ไม่สาวก็ไม่สาวสันๆโอ้
โอ้เสียดายเด้
โอ้
ห่างโอ้ผ่านเขาแย่ได้บาท อุบมัดกระตา
นี่ก็ได้พี่น้องขาวเพิ่นแว่นน้ำพื้น
อุ้ย เอาเอาหับลงนู่นนี่เจเบิด ลองใส่ลูกตีนดูตีนดู
นี่ ปงออกกับพวกนั้น อืมคือของเราอยู่ตลอด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งกระตาก่อนสนะ
อุ้ย
แป้งกระตาไม่ของเอาบัดนี่
เอามา
เจ้ารับได้บ่นี่
เฮ้ยสบาย
น้ำหนัก ห้าสิบคุณแด
เออข้าวข้าว
โทษได้โทษได้
มาเด้อครับพี่น้อง เมื่อปลาห้างมดแดงมันอยู่สูงเราก็ต้องต่อตัว
ถึงบ่
โอ้เอาจนได้ครับพี่น้องครับ
โอ้สุกๆเลยเสียบัดนี่ จำไปแม่
ผู้อยู่เทิงก็ย้านผู้อยู่ล่างก็หนัก
บ่ได้ย่านดอก
เอาพอพอพอครับบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความความความ เอาบัดนี้ลงลงลง คอยลง โอ้โทษโทษโทษ โอ้ดีกว่าบุขึ้นแย่อยู่ ผลออกทางมันทีน่ะ
<laughs> ผมก็ลงทุนบ่
ได้อยู่ ลงทุนอยู่ได้อยู่ ห่วยโมเมนต์หน่อยนี่เสียเอ้ย คุณ โมเมนต์หน่อยได้เจ้าเยื่องเบิ่งเบิ่งดูหั่นน่ะ ไข่มดแดงน่ะ ตายดิ ห่วยโมเมนต์ เกือบโลแล้ววะหั่นน่ะ คันเขาบอกเขียวเมื่อนี่มุนได้กัด
เดี๋ยว ไปซื้อแป้งสิงคโปร์ก่อน
อืมกัดมุนมาได้นี่
ขัดหมดแดงครับ ข้อสักก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
จงไว้เพิ่นแง่นำ เด่นแป้งในบัดทีนี้
ได้หลายก็บ่ได้ครับ
แป้งมาเลเซีย
เอาบ่เป็นสิงคโปร์
ให้ แป้งสิงคโปร์
โอ้ยห้อยแตกมันเนี่ย
โอ้มันแตกว่ะ
ครับ
น้ำมันแตกออกกันเนาะ
น้ำแตกออกไง
มันกัดลูกมันบ่เนาะ
กัด
ว่ามันย่านเฮาไปกินมันกัดก่อนเลย
กัดก่อนเลย
โอ้ดอกเลย
นี่โอ้ยเริ่มเป็นไอ้นี่นี่นี่ที่เบิดมันเป็นแม่เป้งแล้วนี่
แม่เป้ง เอา เครื่องเข้าปาก
หื
เครื่องเข้าปาก
ผมก็บอกได้สามคำ
โอ้แถวนี้มันเริ่มเป็นแม่เป้งแล้วนี่เนี่ย แสดงว่ามันไข่แต่หัวปี
เอา <laughs> โอ้เนาะ บุญวาสนาได้ได้กินแม่เป้ง รู้จักไหมแม่เป้งนั่นทุกคน นี่ แต่ยำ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 
นี่ครับแม่เป้ง
อืม
<laughs>
งับ
<laughs> เอากินเอากินเอาทำไม
เอาบ่มีสีเขียวบ่มีแต่สีเหลืองบ่
หืม
มันถ้าเนี่ยมันสิพัฒนาไปเรื่อยๆเด้เ
ไหน
แม่นบ่
ดี๋ยว
อยากเหลือง
หลังจากมือว่านนี้นะครับ <laughs> มือว่านนี้แท่งสุย เออ
<laughs> มือแท่งถือเป่า
เออถือเป่าเนี่ย มันทบความมั่นใจมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ไหม เอาฝากพี่น้องนะครับ ช่างเสียง บอกพี่น้องกดไลค์กดแชร์แน่บางสิ
โอ้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
เออ เออขั้นมักเออ
ครับ ขั้นมากไปภายนี่ครับกดใส่กดแชร์ให้หน่อยจักหน่อยครับบ่หน่อยก็หลายในเด้อครับเด้อ
กดใส่กดแชร์
โอ้ยเสียงบอกคือว่ะ
ไหนเบื้องหน้ากันน่ะ
นี่แหละครับ
โอ้คือ
ไปกับคนบ้านเดียวกับสาวพรนั่นแหละครับ คนเมืองสวรรค์นั่นแหละครับ
ว่าคือเถ่าไว้แถสันได้เบื้องหน้าเสียเบิดน่ะ ไม่หอดหนวดไม่หอดหนวดหอดเข้า
มีหอดหนวดด้วยเดี๋ยวนี้โอ้ตายแล้ว
เท่าละ
เฒ่าแล้วครับ
เข้าแค่พร้อม
<laughs> อ่าพี่น้องครับผม ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อนะครับผมว่ามื้อนี้ประสบผลสำเร็จนะครับผมหลังจากแก้มือนะครับ ย่าง อ้อมทุ่งนานะครับ วิถีอีสานนะครับผมพี่น้องอาหารตามฤดูกาลนะครับไข่มดแดงมันคือสุดยอดแล้วนะครับผม คันบ่อยู่สุดยอดนี่ เขาบ่เอิ้นว่าไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงต้องอยู่สุดยอดโอ้นเด้แม่เป้ง
งับอีกแล้ว
เอาจังพอกันไหมครับพี่น้องครับผมขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ